สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Tree on Tree ถนนพระราม 3 ที่นี่มีร้านขายอุปกรณ์เสริมตกแต่งรถ Tesla ถ้าใครที่ขับรถ Tesla เนี่ย จะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องซื้ออุปกรณ์เสริม แต่ถ้าเพื่อนๆ ยังไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหน แบบไหนเหมาะสมกับรถเรา วันนี้เราจะพาไปดูที่ร้าน The Tesries ร้านที่คนขับ Tesla ต้องไปสักครั้ง คอนเซปต์ของร้านนี้เขาให้เราลองได้ทุกชิ้น ลองเหมือนลองเสื้อผ้า ลองจนกว่าจะพอใจ และที่นี่นะ เขามีพนักงานแนะนำทุกชิ้นเลยทุกคน เข้าไปดูกันดีกว่า อย่างที่บอกนะคะ คอนเซปต์ของร้านนี้คือสามารถเอาไปลองกับรถจริงได้เลย ขั้นตอนง่ายๆก็แค่เลือกสินค้า แล้วก็ จดรหัสสินค้า แจ้งชื่อกับพนักงาน ให้บัตรจอดรถกับพนักงาน แล้วก็เอาสินค้าใส่รถเข็น จากนั้น ก็สามารถไปลองได้เลย ที่เราตั้งใจมาร้านนี้เนี่ยเพราะเราชอบคอนเซปต์ของร้านนี้ค่ะเราสามารถลองก่อนซื้อจริงได้เราก็เลยมาลองดูและก็ทำให้เราเห็นว่าของที่เราเลือกเนี่ยมันเหมาะสมกับเราจริงๆไหมสีวัสดุคุณภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหมาะสมกับราคาไหม จริงๆช่องทางออนไลน์เนี่ยมีร้านตั้งมากมายเลยนะคะแต่การซื้อของออนไลน์เนี่ยเราแค่อ่านรีวิวแล้วก็ดูรูปเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสินค้าเนี่ยมันจะดีจริงๆหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะมีที่ดีก็ได้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้เห็นด้วยตาจะดีกว่าไหมถ้าเราได้มาลองสินค้าด้วยตัวเองเพราะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อสินค้าที่เหมือนกัน2ชิ้นเพื่อมาเปรียบเทียบกันอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะที่ร้านเขามีรับประกันสินค้าทุกชิ้นซื้อไปหายห่วงหากสินค้ามีปัญหาทางเขาเนี่ยจะเปลี่ยนให้เลยไม่มีกั๊กไม่ต้องส่งซ่อมเลยค่ะที่สำคัญสินค้าทุกชนิดเนี่ยจะมี QR code นี่สามารถสแกนรับประกันสินค้าได้เลยนะคะ ใครขับ Tesla แล้วอยากมาสนุกกับการเลือกของแต่งรถแบบนี้ สามารถมาได้ที่ The Tesries 3 on 3 พระราม 3 ชั้น 2 นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกสามารถสั่งผ่านช่องทางนี้ได้เลยค่ะ มั่นใจได้แน่นอนว่าสินค้าของเขาเนี่ยผ่านการทดสอบมาอย่างดีค่ะ ทุกคนเราแอบได้ยินมาว่า The Tesries กำลังจะมีของตกแต่งรถสำหรับรถ EV ยี่ห้ออื่นๆด้วยนะ ถ้าสนใจสามารถติดตามได้ทาง Facebook The Tesries เลยค่ะ อย่าพลาดสินค้าดีๆนะคะ มาลองกันเยอะๆนะทุกคน